สวัสดีครับสงครามยูเครนมาถึงวันนี้เราคงได้รับรู้กันแล้วว่ารัสเซียมารุกรานยูเครนตลอดเวลาของการต่อสู้รัสเซียก็ทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะแต่ก็ไม่สามารถทำตามสิ่งที่ตัวเองได้วางแผนไว้ได้ต้องเท้าความนะครับรัสเซียวางแผนไว้คือบุกยึดกรุงเคียฟยึดทำเนียบประธานาธิบดีของยูเครนจัดการประธานาธิบดีแล้วก็ตั้งรัฐบาลใหม่แบบไม่มีการเลือกตั้งจะเอาคนที่เคยเป็นประธานาธิบดีของยูเครนที่เข้าข้างรัสเซียนี้ขึ้นมาเป็นนะครับหลังจากนั้นรัสเซียจะครอบงำวงการยูเครนได้แบบเต็มที่แน่นอนว่าต้องเอื้อประโยชน์ให้กับรัสเซียและก็ยกดินแดนบางส่วนให้กับรัสเซียอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่ารัสเซียนี้ทำไม่สำเร็จยึดกรุงเคียฟไม่ได้พ่ายแพ้กลับไปต้องหันมายึดทางภาคตะวันออกของยูเครนแล้วก็ต่อสู้กันมา 479 วันสูญเสียหนักทั้งคู่นะครับ479 วันของสงครามคือความจริงที่บิดเบือนนี้ไม่ได้ว่าการต่อสู้ก็ยังดำเนินอยู่และความจริงที่บิดเบือนไม่ได้อีกอย่างคือรัสเซียยังไม่ชนะยูเครนหลังจากที่บุกรุกมาปีกว่าๆแล้วนะครับฝั่งกองเชียร์รัสเซียก็บอกว่าข่าวนี้บิดเบือนรัสเซียชนะในการรบนี้ไปแล้วยูเครนและก็ตะวันตกนี่แพ้แล้วแล้วก็พยายามเอาภาพขบวนรถของยูเครนที่เสียหายก็จะมีรถถังเลปเพิร์ดยานเกราะแบรดลีย์เอามาพูด 3-4 วันติดและภาพนี้กองเชียร์รัสเซียมองว่ารัสเซียนี้ชนะแล้วแต่ว่าแอดมินมองว่าความเสียหายของรถถังยานเกราะของยูเครนเท่านี้รัสเซียจะคิดว่าชนะแล้วนี่ไม่ได้นะครับ ขนาดยูเครนนี้จัดการขบวนรถของรัสเซียได้มากกว่านี้ยูเครนก็ยังไม่พูดว่าตัวเองชนะเลยเหมือนที่แอดมินบอกไว้นะครับสงครามยูเครนเนี่ยผู้ชมก็ต้องพิจารณาตอนนี้ยูเครนกำลังโต้กลับแล้วก็สามารถยึดพื้นที่ได้100ตารางกิโลเมตรเป็นคำพูดของฝ่ายยูเครนส่วนฝ่ายรัสเซียบอกว่ารัสเซียนี้ชนะแล้วแล้วก็สามารถสกัดการโต้กลับของยูเครนได้ทุกระลอกยูเครนนี้เสียหายมากกว่ารัสเซียนี่เป็น10เท่าอันนี้รัสเซียไม่ได้ระบุว่าเป็นความเสียหายทางการทหารหรือว่ารวมพลเรือนที่รัสเซียโจมตีทำร้ายนี่ไปด้วยและรัสเซียบอกว่าอาวุธของยูเครนนี่กำลังจะหมดในโลกของรัสเซียนะครับตอนนี้รัสเซียควบคุมทุกอย่างนี้ไว้หมดแล้วทั้งการสงครามในยูเครนการควบคุมเศรษฐกิจต่อไปรัสเซียก็จะขึ้นมาเป็นผู้นำโลกผู้ชมก็ต้องพิจารณาว่าเป็นจริงไหม ถ้าไปรับชมทางช่องทางที่เขาเชียร์รัสเซียก็จะออกไปแนวนั้นมันเหมือนนิยายเหมือนโฆษณาชวนเชื่อเหมือนอยู่คนละโลกส่วนความจริงก็ยังสู้กันอยู่นะครับและรัสเซียไม่ได้เปรียบพอที่จะควบคุมสงครามได้อันนี้เราคิดแบบง่ายๆถ้ารัสเซียชนะควบคุมได้หมดแล้ว479 วันก็คงไม่มีการรบกันแล้วดูแค่นี้ก็พอแล้วนะครับการโต้กลับของยูเครนทำได้ยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารัสเซียนี้ตั้งรับและรัสเซียกำลังเยอะกว่าแต่ว่ายูเครนก็มีความคืบหน้ารัสเซียก็พยายามต้านกลาโหมของรัสเซียนี้กล่าวว่า รัสเซียสามารถจัดการทหารยูเครนได้ 500 นาย รถถัง 5 คันใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ และปูตินเนี่ยบอกว่ายูเครนไม่ประสบความสำเร็จใดเลยในการโต้กลับ ซึ่งรัสเซียก็เป็นแบบนี้มาตลอด การโต้กลับของยูเครนช่วงนี้ยาก เพราะไม่มีการสนับสนุนทางอากาศ ซึ่งหลายคนสงสัยว่าทำไมยูเครนเนี่ยไม่ใช้เครื่องบินล่ะครับ โดยเฉพาะกับ MiG-29 ที่ได้มาจากโปแลนด์แล้วก็สโลวาเกีย โปแลนด์นี่ให้มา 10 ลำ สโลวาเกียให้มา 13 ลำ ล่าสุดมีข่าวออกมาว่ายูเครนเนี่ยพร้อมใช้งาน MiG-29 แล้ว ที่ผ่านมามีการปรับปรุง Modify อยู่ หรือว่า Modify เพิ่มเติมนะครับ ความน่าสนใจของ MiG-29 คือใช้ JDAM ER ได้ รวมถึงระเบิดโจมตีภาคพื้นอื่นๆนะครับ ถามว่า MiG-29 จะมาเปลี่ยนเกมให้กับยูเครนไหม ถ้านำมาสนับสนุนทางอากาศ MiG-29 มันมีดีกว่าไม่มีนี่อยู่แล้วนะครับ MiG-29 เป็นเครื่องบินขนาดกลางน้ำหนักไม่เยอะ สามารถใช้ถนนหลวงนี่เป็นรันเวย์ได้ ข้อด้อยของ MiG-29 เป็นอาการประจำตัวคือ พิสัยการบินสั้น พิสัยการรบสั้น และเรดาร์ไม่ดีมากนัก นั่นเท่ากับว่าขีปนาวุธป้องกันตัวไม่ดีเช่นกันนะครับ ข้อจำกัดนี้ยูเครนรู้ดี สิ่งที่ยูเครนกังวลในการใช้งาน MiG-29 คือกลัวว่าต้องปะทะกับเครื่องบินของรัสเซียกลางอากาศ MiG-29 มันสู้ไม่ได้ แม้ว่าเครื่องบินของรัสเซียจะไม่ทันสมัยมากนัก แต่ว่าเครื่องบินของรัสเซียดีกว่า MiG-29 อยู่แล้วนะครับ แต่รัสเซียก็ต้องระวังแซมของยูเครน เราจะเห็นว่าตะวันตกเนี่ยส่งระบบป้องกันให้กับยูเครนนี้เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งต้องการนำมาสนับสนุนแนวหน้าในการโต้กลับนะครับ เพราะว่าแซมนี่จำเป็นจะตอบโต้เครื่องบินของรัสเซียได้ดี ถ้าเป็น NATO จะไม่มีปัญหาเพราะว่าอุปกรณ์นี้มันเชื่อมต่อกันได้ แต่ว่าพอเป็นยูเครนแล้วมันยาก เพราะว่าพื้นฐานอาวุธของยูเครนนี่ไม่ดีนะครับ ต้องปรับปรุงใหม่ ถ้า MiG-29 มาสนับสนุนการโต้กลับจะเป็นอย่างไร ยูเครนก็จะใช้ MiG-29 ส่งระเบิดไปทำลายจุดสำคัญของรัสเซีย แต่ว่าจะให้ MiG-29 มาทำแบบ su-25 หรือว่า A-10 หมูป่า ในการ CAS สนับสนุนแบบใกล้ชิด MiG-29 ก็คงทำไม่ได้ มันมีข้อจำกัดนะครับ ทั้งเวลาในการปฏิบัติการ พิสัยการบิน มันจึงทำให้ยูเครนเนี่ยไปคาดหวังกับ F-16 มากกว่า ถามว่า F-16 ดีกว่า MiG-29 อย่างไร พิสัยการบิน F-16 ไกลกว่า เร็วกว่า อยู่บนอากาศได้นานกว่า และที่สำคัญนะครับ F-16 มีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศไว้ใจได้กว่า MiG-29 F-16 ติด AIM-7 Sparrow AIM-120 AIM-9 Sidewinder ที่มีประสิทธิภาพได้ นั่นคือสิ่งที่ยูเครนนี้ต้องการ เพราะว่า F-16 มันสู้กับเครื่องบินของรัสเซียได้นะครับ การรบจริง F-16 ผ่านงานมาเยอะพิสูจน์มาแล้ว ส่วนเรื่องการซ้อมรบก็คือการซ้อมรบชี้วัดไม่ได้นะครับ su30 ของอินเดียก็ยังเคยชนะ f-15 eagle ในการซ้อมรบแบบขาดลอย ต้องดูว่าจริงจังแค่ไหนในการซ้อมรบ หรือว่าเป็นนโยบายอย่างไรนะครับ อย่าง J10 ของจีนซ้อมรบกับกิฟเพนก็ได้ข่าวว่ากิฟเพนนี่ชนะก็ดีใจ แต่ว่าซ้อมรบตอนหลังนะครับ J10 นี่จัดการเรียบ การซ้อมรบชี้วัดไม่ได้ Eurofighter Typhoon ยังเคยเอาชนะ F-35 ในการรบระยะประชิด ส่วนการซ้อมรบเสมือนจริง F-35 นี่จัดการเรียบทั้งหมดนะครับ รวมถึง F-22 Raptor ก็แพ้ให้กับ F-35 ส่วนกิฟเพนจะไปซ้อมรบกับใครแล้วชนะ มันก็เกิดขึ้นได้นี่อยู่แล้ว การซ้อมรบก็คือการเก็บข้อมูลนะครับ ไม่งั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไม่ต้องสร้างเครื่องบินอะไรแล้วปลดมันออกให้หมด แล้วก็เอากิฟเพนประจำการแทน เพราะว่าซ้อมรบนี่เก่งเหลือเกิน แต่ว่าความจริงมันก็อีกเรื่องนะครับ MiG-29 ของยูเครนไม่กล้าใช้มาก เพราะว่านักบินยูเครนมีไม่เยอะ ความเสี่ยงสูง แต่ว่าตอนนี้จำเป็นแล้วต้องใช้ เราต้องรอดูว่า MiG-29 ของยูเครนจะทำได้ดีแค่ไหน ก่อนที่ยูเครนจะได้ F-16 มานะครับ ส่วนสวีเดนจะช่วยเหลือมูลค่า 23.5 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 815 ล้านบาท ในการฝึกนักบินยูเครน แน่นอนว่าเป็นการฝึกนักบินยูเครนกับยอส39 กิปเพน ซึ่งกิปเพนกับยูเครนนะครับ ก็มีผู้เชี่ยวชาญนี้แนะนำว่ากิปเพนเหมาะกับยูเครนมากกว่า F-16 เพราะว่าง่ายกว่า ที่สำคัญกิปเพน CD นี่ปลดระวางเยอะ อยู่ในโกดังนี่มีเป็นตั้งนะครับ รวมถึงกิปเพนที่ประเทศเช็กไม่เช่าต่อแล้ว สามารถส่งให้กับยูเครนนี้ได้เลย แต่ว่ายูเครนไม่ต้องการยัส39 กิปเพนแต่ถ้าสวีเดนให้งบมาแบบนี้ คงมีการคุยกันแล้วกับยูเครนนะครับ และโอกาสที่ยูเครนจะได้กิปเพนก็มีเช่นกัน และก็เป็นโอกาสทองของกิปเพนที่จะได้เข้าสนามรบจริงเป็นครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่ที่สร้างมานะครับ ถ้ากิปเพนไปยูเครนจริง มันก็น่าลุ้นว่าสวีเดนจะให้อาวุธอะไรไปบ้าง ขีปนาวุธร่อนไหม ส่วน AIM-7 AIM-9 AIM-120 พิสัยใกล้ อันนี้ไม่แน่นะครับ ส่วนขีปนาวุธเมทิเออร์พิสัยไกล อันนี้ไม่ได้แน่นอนนี่อยู่แล้ว เพราะว่าสวีเดนเองก็ยังไม่มีเมทิเออร์ ก็ยังเจรจากันอยู่นะครับ มาแบบนี้มหาเทพยศ39 ใกล้ได้ออกศึกแล้วมีลุ้น เพราะว่ากิปเพนอุปกรณ์ดีกว่า MiG-29 แน่ๆนะครับ การต่อสู้ตอนนี้ก็ยังดำเนินต่อไปในแนวหน้า ส่วนรัสเซียก็โจมตีพลเรือนนี้ไปด้วยตามเคยนะครับ เมื่อคืนมีข่าวว่ายูเครนเนี่ยสกัดขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิกคินซาวได้ 6 ลูก ขีปนาวุธร่อนคาลิเปอร์ 6 ลูก โดรนลาดตระเวนอีก 2 ลำ ตอนนี้ก็เป็นธรรมดาไปแล้วนะครับ ที่ยูเครนเนี่ยสามารถสกัดขีปนาวุธความเร็วสูงแบบคินซาวได้ ไม่ได้ตื่นเต้นกับไฮเปอร์ซอนิกของรัสเซียแล้ว ตอนนี้สู้กันอยู่ยังไม่มีใครชนะ นั่นคือความจริงที่บิดเบือนนี้ไม่ได้นะครับ